เฮ้ยติดแล้วคุณคิดว่าไงฮะคุณคิดว่าไง คุณคิดว่าไงนี่บวก6เว้ยบวก6เว้ยเอ็นแน่เฮ้ยบวก6เว้ยบวก6เว้ย เอาละครับ กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้ว <laughs> วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Ran Inter EP3 eSport นะครับนะเป็นเซิร์ฟเวอร์ LAN EP3 ที่คนเล่นเยอะที่สุดตอนนี้ก็ว่าได้นะ <laughs> วันนี้เรากลับมาอยู่คอนเทนต์ตีบวกนะครับนะ จริงๆนะแอดไม่อยากทำเลยนะครับนะถ้าสปอนเซอร์ไม่เข้าเนี่ยลุงไม่อยากทำเลยนะไอ้กับโอ้โหไอ้คอนเทนต์ตีบวกเนี่ยเพราะตียังไงมันก็ไม่ค่อยอยากจะติดอยู่แล้ว <laughs> ก็นะครับนะวันนี้แอดได้สปอนเซอร์เป็น กล่อง 3,000 นะครับกล่อง 3,000 ของแม่ค้ามานะครับนะ กล่อง 3,000 ของแม่ค้ามาก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ กล่อง 3,000 พวกเนี้ยนะครับกล่อง 3,000 พวกเนี้ยเวลาแกะออกมาเนี่ยมันจะได้พวก พลอย 15 วันนะครับนะเห็นไหมอันนี้ของเก่าแอดอันนี้ของเก่าแอดนะครับอันนี้ของเก่าแอดนะครับนี่ของเก่าแอดที่แอดมีอยู่แล้วนะครับ เพราะไอ้แร่พวกเนี้ยนะครับมันจะได้ขัดใหญ่กับพลอยนะครับนะมันจะระบุชัดเจนเลยว่า15วันนะครับจากวันนี้ถึงวันนี้นะครับนะมันจะมีวันหมดอายุไม่สามารถเดลได้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับนะก็รอมันหมดอย่างเดียวถ้าไม่บวกก็ปล่อยมันหมดทิ้งอย่างเดียวนะครับนะเป็นกล่อง 3,000 นะครับจากแม่ค้าเป็นกล่องสุ่มพลอยสุ่มแร่นะครับก็สามารถไปติดต่อแม่ค้าเฟย่าได้หรือว่าแม่ค้าท่านอื่นได้เลยนะครับก็ วันนี้แอดจะมาตีบวกดาบนะครับนะเอาสักบวก7แล้วกันเอาแบบขำๆบวก7ไปนะครับนะก็ถือว่าเป็นการคลิปนี้ไม่ตัดไม่ต่อนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนมากที่คอยสนับสนุนช่องTPGM นะครับนะอย่าลืมใครดูแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยไม่ใช่ไปหาแต่ข้อมูลนะครับนะไปนะครับนะแอดดูคลิปใครไม่รู้เว้ยมันก็เห็นมันเหลี่ยมๆอยู่ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยแร่เซิร์ฟนี้แพงจริงๆนะพลอยเม็ดละ600,000นะครับผมบอกไว้ก่อนพลอยเม็ด600,000ช่วงนี้แอดจนนะครับก็ ก้ำกลืนฝืนทนไป4นะครับขอแค่7
Nope.
อุ้ย ขอแค่7แค่นั้น อุ้ยเชี่ยใจหาย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอกให้ยังแตกเลยสัตว์ บวก5ก็ไม่ติดแล้วงั้นเอาค้างไว้ที่บวก5ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคไหมเอาค้างไว้ที่บวก5ก่อนแล้วกันนะครับนะอย่างน้อยแอดไอ้เชี่ยมึงมีบวก5อุ่นใจอยู่ในมือเว้ย ดีไหมดีไหมอย่างน้อยยังมีบวก5ไง มีบวก5ก็ยังดีกว่าไม่มีนะใช่ไหมล่ะนะครับ จะเป็นระเบิดไฟมังกรระเบิด <laughs> แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับคุณอะไรนะ NP อะไรทุกอย่างที่ให้สร้อยมังกรลุงมา3เส้นนะครับขอบคุณมากเลย บวก5มันง่ายเชื่อลุง นี่อย่างน้อยบวก5ทั้งตัวก็ยังเฟี้ยวนะครับ อย่างน้อยมันต้องบวก5ไม่งั้นมันเล่นไม่ได้นะครับ โอ้ยเชี่ยบวก5ยังระเบิดเลยเหรอ เนี่ยแหละบวก5แล้ว ตอนเนี้ยบวก5ทั้งตัวแล้ว <laughs> พอไหม คุณคิดว่าพอไหม พอแค่นี้ไหมเฮ้ยทำไมบวก5ไม่เรืองแสงอะเดี๋ยวลุงปรับดูก่อนดิทำไมบวก5สีมัน กระโปกจังเลยอะ บวก5ต้องประมาณนี้แต่ลุงอยากเห็นสีแดงๆอะได้ไหม ลุงอยากเห็นสีแดงๆอะสีแดงๆอะ อุ้ยไม่ติดอ่ะ แยกไปเลย2เม็ด7 8เอ้ย7นะครับ เฮ้ยบวก6ติดแล้ว เฮ้ยบวก6ติดแล้วคุณคิดว่าไงฮะคุณคิดว่าไง คุณคิดว่าไงนี่บวก6เว้ยบวก6เว้ยเอ้แน่เฮ้ยบวก6เว้ยบวก6เว้ย ไอ้เหี้ยสร้อยมังกรระเบิดไอ้สัสไปซื้อแปลง3อันดีกว่านะครับ แม่งเอ้ยสุดท้ายกูเงินก็ไม่ค่อยพอด้วยประเด็นน่ะโอ้ แม่งเอ้ยคนเจ็บใจเลยว่ะ เม็ดเดียวติดแต่มันไม่ติดให้ลุงอ่ะลุงควรทำไงดีอ่ะ3เม็ดลุงมีโอกาสแค่3เม็ดเท่านั้นนะครับนะก็แหกก็คือแหกเลยนะครับนะดีไหมแหกก็คือแหกเลย 350,000นะครับลุงซื้อมา3อันนะครับโอ้โหเงินจะหมดไอ้เชี่ยเงินจะหมด 340,000เฮียช่วงนี้พอแปลงแพงมากนะครับช่วงนี้แปลงแพงมาก เอาเล่นเอาซะลุงหมดตัวเลยเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงขายพลอยก็ได้นะครับลุงจะขายพลอยที่ลุงฟาร์มมานะครับก็ถือว่าทุ่มทุนไปนะครับบวก7ให้ลุงหน่อยเถอะลุงอยากบวก7นะลุงอยากบวก7จริงๆไม่ได้พูดเล่น โอ้โห ข่วยเอ้ยเอ้า อย่างน้อย มันอันนี้มันบวกไม่ได้มันก็ต้อง ไอ้เหี้ยระเบิด ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้สัสนะ แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย หน้าลุงโคตรเศร้ากูบอกเลยหน้าลุงโคตรเศร้าเลยตอนนี้ หน้าลุงเศร้าจัดไอ้สัสเอ้ยไม่เอานะลุงไม่เอา ไม่เอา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  ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับคลิปตีบวกเลยครับ ความชิบหายมีอยู่จริงนะครับ